ครับ
คราวนี้เขาก็ไปบอก กับคณะผู้ตรวจสอบว่า อวัยวะเพศของผู้ชายคนนี้คือคณะผู้ตรวจสอบมันก็ถามนะว่า ถ้าว่ามีการเสพสังวาสกันจริงๆ บอกได้ไหมจุดตำหนิของลับของผู้ชายคนนี้หรือของพระรูปนี้อยู่ตรงไหน
ครับ อืม
ผู้หญิงคนนี้บอกว่า จุดตำหนิเป็นเหมือนไฝหรือคล้ายๆมุก
อืม
คล้ายๆฝังมุกนะครับ
ครับ
แล้วอยู่ตรงตูดของพระอาจารย์จะมีติ่งเล็กๆสามารถเอามือคลำดูแล้วจะรู้เลยมันสัมผัสได้
ครับ อืม
พระอาจารย์เปิดความบริสุทธิ์เลย
โอ้
คณะสงฆ์ที่ตรวจสอบพระอาจารย์ใครอยากดูมาดู
ครับ
เดี๋ยวถกจีวรเลยเหรอเจ้าคะ
มันมีไหม ทกเลยค่ะ
โอ้โห
ตกเลยโอ้
เพราะมันคือพยานปากเอกค่ะ
ครับ
โอ้
อ๋อ
ให้เห็นกัน กี่ตาน่ะล่ะพระอาจารย์ กี่ตาอยู่ตรงนั้นน่ะ
อนุญาตให้เห็น6 ตาค่ะ
หกตาเหรอเจ้าคะ
หกตา สามคน
เมื่อวานได้เห็น6 ตารวมกับตัวเองด้วยจะเป็น8
สามรูปเลยฮะ
ตา
อ๋อเป็นแปดตาอ่า
ทั้งจับทั้งรูปทั้งไลค์คำหาดูให้หมดไม่มีติ่งค่ะ
โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวคือถ้า
ไม่มีติ่ง
จับด้วย
ฝังมุกจับมันจะรู้ถูกไหม
ค่ะ
อ่า
ถูกค่ะ
ครับ
ถ้าที่ก้นถ้ามีติ่งเนื้อก็จะเห็นถูกไหมคะ
ใช่
แต่นี่ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ตอนนี้น่าจะอยู่ในสายกับเรานะ
นมัสการค่ะพระพลคะ
กราบนมัสการครับ
ฮัลโหลเจริญพร
ครับผมครับท่านฮะ
ค่ะ ท่านคะความรู้สึกณเวลานี้เป็นยังไงบ้างคะหลังจากถูกออกมาหลายๆเรื่องเลยเกี่ยวกับเรื่องของอดีตแม่ชีอะค่ะ
ความรู้สึกตอนนี้ก็ มองอยู่ที่ พุทธศาสนิกชนนะครับกำลังคือโลกโซเชียลนะก็ต้องเข้าใจว่า
ครับ
คือเรามองไปทางโลกมากกว่า แต่สำหรับตัวพระอาจารย์เองเฉยๆครับ
อืม
เฉยๆ
ก็ดูว่าเกมกลเกมของทางโลกเนี่ยเขาจะไปกันยังไงเขาจะไปยัง มองยังไงอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
คือความหมายคือไม่สนโลกอย่างนั้นเหรอคะหรือว่าตัวเองบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวข้องอย่างที่ถูกกล่าวหาอย่างนั้นเหรอคะหรือยังไง
ถ้าเราบริสุทธิ์จิตของเรามันจะเหนือโลกเองค่ะ
ครับอืมคือ
คำว่าเหนือโลกก็คือเหนือสรรเสริญเหนือนินทาตอนนี้เราจะไม่สนใจในเรื่องใครจะยกยอเราก็เฉย
ครับ
ใครจะสรรเสริญนินทาเราก็เฉยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คือลักษณะเหมือนปล่อยวางจะไม่แบบอะไรอย่างนี้แล้วจะไม่เก็บเอามาใส่ใจคือปล่อยไปหมดเลยแต่ทีเนี้ยมันมีทั้งเรื่องของคลิป
อืม
ใช่
เสียงมีเรื่องของการแชทอย่างคลิปเสียงที่บอกว่ามีการพูดคุยกันนะฮะ ยืนยันได้ไหมครับว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยไม่ใช่เสียงของพระพลฮะ
เสียงพระอาจารย์ค่ะ
อ๋อเสียงพระอาจารย์เองครับแล้วเจตนาที่จะมีการพูดคุยกันเนี่ยอันนี้คือคุยกับอดีตแม่ชีจริงไหมฮะ
ใช่ เข้าใจคำว่าล่อซื้อไหมครับ
ทำไมต้องล่อ
อ๋อ
คำว่าล่อซื้อ
ซื้อคะท่าน
ล่อซื้อเพราะว่าผู้หญิงมาพูดเรื่องรักกับเรามาพูดเรื่องอดีตชาติกับเรา
โอ้ ครับ
เราก็เลยมองว่าเอ๊ะผู้หญิงคนเนี้ยเขามีเจตนาอะไรในการที่เข้ามาวัด
อืม
เพราะจุดเริ่มต้นที่ผู้หญิงคนนี้เข้ามาในวัดเขามาเพราะว่ามาอาบน้ำมนต์มารดน้ำมนต์
ครับ
เขาพาแม่มารักษา
อืม
ประมาณนี้แล้วก็ไปไปมาตัวเขาเนี่ย ไปกำลูกแก้วแล้วร้องลั่นศาลา
ครับ
ไอเราก็มองเห็นตั้งแต่วันแรกแล้วมันคืออะไร
อ๋อ
คราวนี้ไปไปมาก็ เหมือนกับให้คำปรึกษาเวลาเขาอาการเป็นแบบนี้อยากรู้ว่ามันเป็นอาการของอะไรเป็นพญานาคหรือเปล่าเป็นอันนี้หรือเปล่าหรือมีผีเจ้าเข้าทรงหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะว่าแม่ของเขาก็ไม่สบายเพราะวันนั้นมาด้วยกัน4 คนทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งพี่สาวและตัวเขาเอง
อืม
อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่พระอาจารย์มองว่าเขาเป็นอาการไม่ปกติ
ครับ
ถ้าจะบอกอีกแบบนึงก็คล้ายๆคนป่วย
โอ้
แต่เขาบอกว่าพระอาจารย์ลวงเขา
แต่พอพักหลังมา ฮะ
แต่เขาบอกว่าพระอาจารย์ลวงเขา
อ่ะครับ
ลวงไม่ลวงตัวเขาเองรู้ดีที่สุดนะครับ
อืมอืมฮะพระอาจารย์จะบอกว่า
แล้วเจตนาที่เขาออกมาเปิดโปงแบบนี้10 ปีแต่ก่อนทำไมเขาไม่เปิดโปง เขามาเก็บหลักฐานไว้อะไรเยอะแยะมากมายถ้าเก็บหลักฐานเยอะแยะมากมายอ่ะถามหน่อยว่าถ้าพระอาจารย์ได้ใกล้ชิดสีกาคนนี้จริง
อืม อืมครับ
เอาภาพที่พระอาจารย์อยู่ติดกับสีกามาสักภาพสิ
อื
อืม
ม
ภาพนั่งกอดกันก็ได้นั่งถ่ายรูปร่วมกันก็ได้มีไหม
ครับ
อืม
จับมือถือแขนมีไหม
อืม
เสพเมถุนมีไหม
อืม
ครับ
ถ้ามีเอามาโชว์
คือท่านยืนยันเลยไม่เคยมีการเสพสังวาสไม่เคยมีการเสพเมถุนหรือว่าไปใกล้ชิดกันอยู่2 ต่อ 2ไม่เคยมี
พระอาจารย์ไปไหนมาไหนพระอาจารย์จะมีลูกศิษย์ติดตามเฝ้าอยู่ตลอด
ครับ ก็มีพยานหลักบุคคลอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะต้องไปทำอะไรแบบนั้นถูกไหมครับพระอาจารย์ฮะ
คือตอนนี้พระอาจารย์กำลังดูว่ากลเกมของผู้หญิงคนนี้เขากำลังทำอะไรเพราะเราก็ดูมาตั้งแต่เขาเริ่มอัดคลิปแล้ว
อืม ครับ โอ้ย
เราก็จะดูว่าอัดไปเพื่ออะไร
แต่ว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ
คน
ฮะเป็น10ปีเลยนะครับ
ในเมื่อมาชวนพูดในเรื่องของอดีตชาติจะเป็นผัวเป็นเมียในอดีตชาติหรือจะอยู่ดาวอังคารหรือจะอยู่วังบาดาลมันเป็นได้หมดนะครับ
อืม
อืมอืมครับตอนนี้พระอาจารย์
ในโลกจินตนาการมันเป็นได้หมดครับ
อ๋ออืมครับ พระอาจารย์ผมอยากรู้จริงๆเลยมองว่าทำไมถึงยังถูกแฉออกมาเรื่อยๆมองว่าฝ่ายหญิงเขามีจุดประสงค์อะไรเขารักพระอาจารย์หรืออยากได้ครอบครองหรืออยากมีจุดประสงค์อยากจะทำลายหรืออะไรอย่างนี้ไหมฮะ
อันนี้พระอาจารย์ก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันคือความรู้สึกมันเป็นของเขาอ่ะไม่ใช่ของเราอ่ะเราไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะ
ครับ อืม
เพียงแต่เราพูดด้วยเพราะอยากรู้ว่าอาการเขาเป็นอะไรกันแน่
ครับ
อ้าวถ้าเขาพูดมาในเรื่องรักเรื่องใคร่เราก็สามารถพูดได้ เพราะมันเป็นอดีตชาติมันเป็นวังพญานาคอยู่ตรงนั้นเนี่ยเรานอนเสพสังวาสกันอยู่ตรงเนี้ยตั้งแต่ครั้งแรกเราก็พูดได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่เราพูดเพื่อที่จะเจตนาเราจะดูอาการของเขา
อืม
อืมครับ
แล้วเราจะแนะนำเขายังไงคล้ายๆเหมือนเราสอนธรรมะเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าจริตของคนนั้นน่ะเขาไปในด้านใดถ้าเขาไปในด้านหนึ่งเราต้องใช้กรรมฐานตัวไหนสอน
อืมครับ
เดี๋ยวนะคะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ แต่พระอาจารย์พลบอกว่าเป็นลักษณะการสอนธรรมและล่อซื้อเท่าที่ฟังมานะคะ แต่การพูดคุยกับคลิปเสียงแล้วก็แชทอะทำไมมันส่อไปในเชิงแบบ
ชู้สาวหรือมา
ทำนองนั้นล่ะคะ
คืออย่าให้พระอาจารย์เปิดเลย <laughs> ถ้าพระอาจารย์เปิดพวกเราจะรู้เองว่าจริตของผู้หญิงคนนี้ชอบแบบนี้
อ๋อ
พระอาจารย์ก็เลยเหมือนกับ
ก็
ต้องแนะนำให้เขาไปดูอสุภกรรมฐานเยอะๆ
เขาเรียกอะไร
อ๋ออืมครับ
อย่ามาหาพระเลยถ้าป่วยให้ไปหาหมอ
อืม
นะ
เออเออเออ
พระอาจารย์ถึงบอกว่าถ้าคนดีอ่ะเขาไม่มาชอบพระไม่มารักพระหรอก
ลักษณะของ อืม
นะถ้าคุณจะปกป้องศาสนาคุณต้องปกป้องตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
ไม่ใช่มาปกป้องตอน10 ปี แล้ว10 ปีคุณก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ตลอดคุณไปตรงนั้นบ้างไปตรงนี้บ้างไปเข้าร่างทรงตรงนั้นบ้างเข้าร่างทรงตรงนี้บ้าง
อืม ครับ อืม
อืม
ต่อหน้าและลับหลังนะฮะต่อหน้าและลับหลังเนี่ยคืออดีตแม่ชีคนนี้ลักษณะการพูดการจาเหมือนกันไหมครับอย่างเช่นเวลามาที่วัดเนี่ยเวลาอยู่กับหน้าลูกศิษย์ลูกหากับพระอาจารย์พูดหรือสนทนากันแบบไหนฮะ
พูดให้มันหมด ใช่ ไม่อะ ต่อหน้าพระอาจารย์เขาจะแสดงบทบาทอนาคามี วงจรปฏิจจสมุปบาท อาปานานุสติ
ครับ
นั่งสมาธิหลับตาฟังเทศหลับตาเข้าศาลาหลับตา
อ๋อ
นิ่งเลยเหรอคะ
เขาจะนิ่งมากเขาจะไม่คุยกับใครทุก
อ๋ออืมฮะแล้วหลังจากนั้น
แต่หลังบ้านเนี่ยเขาจะเป็นอีกโลกนึง
ครับ
อ่า อ๋อ
อืม
ซึ่งลูกศิษย์ที่วัดพระอาจารย์สามารถมาสัมภาษณ์แม่ขาวแม่ชีคนที่รู้จักผู้หญิงคนนี้ทั้งหมดได้เลย
ครับ
โดยที่พระอาจารย์ไม่ต้องไปบอกเลยว่าพฤติกรรมของเขาเป็นแบบไหน
อืมครับ
ระยะ10 ปีถ้าว่าเขาบอกว่าอยู่นี่10 ปีมาถามคนเก่าคนแก่อยู่ที่นี่หรือถามชาวบ้าน
อืม
อ่า
ถามได้เลย
อืมครับขอโทษนะฮะคืออดีตแม่ชีบอกว่าครั้งแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ลานพญานาคของวัด
แล้วทีนี้ เออ
พระอาจารย์อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ไหมฮะ
อดีตชาติตอนเป็นพญานาค
อ๋อไม่ใช่เรื่องจริง
ตอนเป็นพญานาคมันเสพสมกันอยู่ตรงนั้นคือครั้งแรก
มันเป็น
อ๋อ
และชาตินี้ภพนี้เราจะมาสร้างบารมีร่วมกัน
นิมิตจากพระอาจารย์เหรอคะ มันเป็นนิมิตจากพระอาจารย์เหรอ
เขาตามหาพระอาจารย์มา5 ชาติแล้ว
โอ
อ๋อ้
นี่เป็นชาติที่5แล้ว
ครับ อืมพระอาจารย์
นี่ยัง ถ้าตามต่อไปอีกอาจจะได้10 ชาติก็ได้
เป็นนิมิตเหรอ
เป็นนิมิตของพระอาจารย์ไหมฮะเรื่องนี้หรือว่าจากของอดีตแม่ชี
ก็ไม่รู้นะเพราะเขาเป็นคนสื่อของวิเศษได้ไง
อ๋อ
เวลาเขาคุยกับคนอื่นเขาจะบอกว่าปู่ว่าอย่างนั้นปู่ว่าอย่างนี้พอเราถามกลับว่าปู่อะไร
ครับ อืม
ปู่ว่าแล้วปู่บอกแล้วปู่ว่าต้องสร้างอย่างนั้นต้องสร้างอย่างนี้เขาก็จะมาบงการเราว่าต้องสร้างแบบนี้นะ
อืมฮะ
สร้างวัดอะไรจะปรึกษาอะไรคล้ายๆเหมือนมีองค์เทพมาอยู่ด้วย
ครับซึ่งถ้าณขณะนี้พระอาจารย์มองว่าสิ่งที่พระอาจารย์เนี่ยพยายามที่จะคุยลักษณะของการล่อซื้อคุยอาจจะสอบไปในทางนั้นหน่อยถือว่าไม่ผิด
คือเอาง่ายๆนะพระอาจารย์เป็นเจ้าอาวาส
พระธรรมวินัย ฮะ
พระอาจารย์เป็นเจ้าอาวาสเป็นพระสังฆาธิการมีหน้าที่บริหารจัดการวัดมีหน้าที่ดูแลรักษาวัด ถูกไหมครับ
ครับ
คราวนี้ใครจะมายังไงเราก็ต้องดูสายตาของเจ้าอาวาสจะต้องมีวิสัยทัศน์กว้างไกลกว่าคนอื่นเขา
ค่ะ
อืม
ดีก็ต้องให้เห็นไม่ดีก็ต้องให้เห็น เหมือนจมูกดมได้แม้กระทั่งเหม็นและหอม แล้วเราจะได้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้มาเพื่ออะไรเจตนาเข้ามาในวัดเพื่ออะไร
อืม
ซึ่งพระอาจารย์มองสองอย่างหนึ่งเขาอาจจะไม่สบาย
ครับ
หรืออาจจะมีองค์เทพร่างเทพร่างทรงที่เขาไปเคยนับถืออะไรมาไปถือขันอะไรมาพระอาจารย์ไม่รู้กับเขาแต่ประวัติมันเป็นมาแบบนั้น
อืม ครับ
สองพระอาจารย์มองว่าพระอาจารย์มีขบวนการ ที่จะล้มล้างพระอาจารย์หรือเปล่าหรือว่ามีใครที่หาวิธีโดยใช้ผู้หญิงคนนี้เป็นเครื่องมือ
อ๋อ อืมฮะ
ในการที่จะล้มพระอาจารย์หรือเปล่า
อืมครับอันนี้เป็นมุมของอาจารย์
เพราะฉะนั้นพระอาจารย์เนี่ยกุฏิพระอาจารย์จะล้อมรั้วลวดหนามทั้งหมดและ มีลูกศิษย์นั่งเฝ้าเวลาคุยไลน์พระอาจารย์ก็บอกเอาคุยกับมันหน่อย
อ่า
มันชอบแบบไหนก็คุยกับมัน
อ๋อ ครับ
คือลูกศิษย์ 2คน 3คน
งั้นแสดงว่าไลน์ข้อความ แสดงว่าข้อความต่างๆนี่พระอาจารย์ไม่ได้พิมพ์เองเป็นลูกศิษย์พิมพ์เหรอคะ
ให้ลูกศิษย์
ถูกก็คือบางทีพระอาจารย์ก็ดูเอามันเล่นอะไรกัน
อ่า
เพราะเราไม่ได้สนใจไง
อืมอืมฮะ
ก็บอกแค่ว่าเนี่ยเขาชอบแบบไหนก็จัดให้เขาแบบนั้นแหละบอกลูกศิษย์แค่นี้
อ่า
อ๋อ
ครับรู้เขารู้เราเสนอมาก็สนองไปแต่ไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ใช่เราในการที่จะนำเสนออะไรแบบนี้พระอาจารย์ถามหน่อยฮะเนื่องจากว่าทางด้าน
ใช่เพราะพระอาจารย์
นะฮะอดีต
ก็จะดูว่าผู้หญิงคนนี้จะเก็บหลักฐาน ไว้ทำไม คุณมาอยู่ที่นี่10
อ๋อ
ปีคุณมาเพื่อเก็บหลักฐานผู้หญิงคนอื่นเขาไม่สนใจโซเชียลแต่คุณมีโทรศัพท์5 เครื่องอ่ะ
ครับ
เหมือนคุณเป็นกระบวนการมาเลยอ่ะ
อืม ครับแต่อดีตแม่ชีบอกว่าสามารถจดจำลักษณะบางอย่างบนตัวของพระอาจารย์ได้โดยเฉพาะ
ประมาณนี้ครับ
<coughs> จุดนั้นอะไรนะฮะแล้วก็จะมีติ่งน้งติ่งเนื้ออยู่ตรงจุดนั้นจุดนี้พระอาจารย์สามารถให้ตรวจสอบได้หมด ถูกไหมฮะ
คืออันนี้เป็นข้อมูลที่ฝ่าย แม่ชีเนี่ย เอาไปให้กับคณะสอบสวนเมื่อวาน
ครับ
คือทุกอย่างที่เราสอบเมื่อวานสอบไปทั้งหมดแล้ว แต่ไอ้จุดพีคมันอยู่ตรงปลัดขิกนำโชค พยานปากเอกของพระอาจารย์คือปลัดขิกนำโชค
ครับ
ปลัดขีกคือบ่อเกิด นะ เกิดที่ใดดับเหตุที่นั่นเพราะฉะนั้นมันเกิดจากบ่อนี้ใช่ไหมเหตุนี้ มาจากละกามราคะใช่ไหมอธิษฐานขอให้ปลัดขิกจงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เสด้อ
ครับ
คราวนี้เขาก็ไปบอก กับคณะผู้ตรวจสอบว่า อวัยวะเพศของผู้ชายคนนี้คือคณะผู้ตรวจสอบมันก็ถามนะว่า ถ้าว่ามีการเสพสังวาสกันจริงๆ บอกได้ไหมจุดตำหนิของลับของผู้ชายคนนี้หรือของพระรูปนี้อยู่ตรงไหน
ครับ อืม
ผู้หญิงคนนี้บอกว่า จุดตำหนิเป็นเหมือนไฝหรือคล้ายๆมุก
อืม
คล้ายๆฝังมุกนะครับ
ครับ
แล้วอยู่ตรงตูดของพระอาจารย์จะมีติ่งเล็กๆสามารถเอามือคลำดูแล้วจะรู้เลยมันสัมผัสได้
ครับ อืม
พระอาจารย์เปิดความบริสุทธิ์เลย
โอ้
คณะสงฆ์ที่ตรวจสอบพระอาจารย์ใครอยากดูมาดู
ครับ
เดี๋ยวถกจีวรเลยเหรอเจ้าคะ
มันมีไหม ทกเลยค่ะ
โอ้โห
ตกเลยโอ้
เพราะมันคือพยานปากเอกค่ะ
ครับ
โอ้
อ๋อ <laughs>
ให้เห็นกัน กี่ตาน่ะล่ะพระอาจารย์ กี่ตาอยู่ตรงนั้นน่ะ
<laughs> นะ อนุญาตให้เห็น6 ตาค่ะ
หกตาเหรอเจ้าคะ
หกตา สามคน
เมื่อวานได้เห็น6 ตารวมกับตัวเองด้วยจะเป็น8
สามรูปเลยฮะ
ตา
อ๋อเป็นแปดตาอ่า
ทั้งจับทั้งรูปทั้งไลค์คำหาดูให้หมดไม่มีติ่งค่ะ
โอ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวคือถ้า
ไม่มีติ่ง
จับด้วย
ฝังมุกจับมันจะรู้ถูกไหม
ค่ะ
อ่า
ถูกค่ะ
ครับอ่า
ถ้าที่ก้นถ้ามีติ่งเนื้อก็จะเห็นถูกไหมคะ
ใช่
แต่นี่ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
อ่ะแล้วผู้หญิงเขาไปบอกเจ้าหน้าที่ได้ยังไงอะว่ามีอย่างนั้นอย่างนี้
เขาจำผิดหรือเปล่า
เดี๋ยว
เขาจำผิดคนหรือเปล่าเขาไปใช้กับใครมา
<laughs> ครับเออ
ไอ้นาคีน้อยของเขาเน่ะไปใช้กับใครมา
นาคีน้อย
อ๋อนาคีน้อย
มาคีน้อยก็มากำลังจะถามอยู่เออ
อ๋อ
เพราะ
ครับ
ที่
พระอาจารย์อยู่มุกดาหารไม่จำเป็นต้องฝังมุก
อ๋ออยู่มุกดาหารอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวพระอาจารย์
ฮะ
นี่เล่นมุกกับเราปะเนี่ย
เอาก็พูดตามความจริงอะความจริงก็คือความจริงความจริงมันมีหนึ่งเดียวจะ1
ครับ ครับ
วันก็คือความจริง10 วันก็คือความจริง
ครับ
100 ปีก็ยังเป็นความจริงและความจริงมันจะปกป้องในตัวมันเอง
เนาะ
ไม่เกรงกลัวอะไรเลยที่ถูก
ไม่ต้องให้ใครมาปกป้องเอาความจริงปกป้องตัวมันเองเลย
ออก อ่ะ
อืม
พระอาจารย์ถึงบอกว่าพยานปากเอกของพระอาจารย์นี่โคตรสุดยอดเลยปลัดขีกแสดงอภินิหารเนี่ย
อ๋อครับอ้าว
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะที่เวลาส่งแชทข่มขู่เวลาที่ฝ่ายหญิงตีตัวออกห่างขู่จะฆ่าเขาส่งมีดจะส่งภาพเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องถามเขาว่าคุณอยู่วัดน่ะคุณทำอะไรแต่ละวันคุณออกไปล่านตรงนั้นล่านตรงนี้ออกตามโซเชียลไปก่อกวนคนโน้นคนนี้คือเหมือนลักษณะอยากให้เราเอาอกเอาใจอยากให้เราเห็นความสำคัญ
อืม
เราก็ต้องเหมือนเกลี้ยกล่อมเพราะว่ามันไปเดือดร้อนพวกแม่ชีที่อยู่ด้วยกัน
ครับ
ถ้าเราไม่เกลี้ยกล่อมเขาก็จะอัดคลิปเสียงเราที่เคยพูดเคยคุยไอ้เรื่องนาคีน้อยอะไร
อ่าอ่า
ในอดีตชาติ5 ชาติคืนหลังก็จะเอามาแฉในโลกออนไลน์
เอาแฉอีกอ๋อ
เพราะฉะนั้นเราต้องกล่อมเพื่อให้เขายอมลบคลิปออกซะ มันเสื่อมเสีย
อ๋อ ไม่ใช่ข่มขู่
มันเสียหายต่อวัดเสียหายต่อคนอื่นไม่ได้ข่มขู่ค่ะ
อืม ไม่ได้ข่มขู่นะ
พระอาจารย์คะการแก้ไขปัญหาของพระอาจารย์เนี่ยคือฟังดูแล้วอ่ะมันเหมือนเป็นการไปตามน้ำแต่มันดูจะผิดวิธีไปหน่อยไหมคะ
ก็อันนี้ยอมรับว่าผิดวิธีแต่ว่ามันในเมื่อเขามาวิธีเนี้ย
มันไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอคะมันไม่
พระอาจารย์ถึงบอกว่า น้ำขึ้นที่เมืองใดเอาน้ำที่เมืองนั้นดับ
มีวิธีอื่นแล้วเหรอเจ้าคะ
ปรึกษาหมอจิตแพทย์
คือทีแรกเราไม่ได้คิดว่าเขาจะอัดคลิปเสียงเราไง
ครับโอ
เราพูดคุยกับเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อที่จะดูว่าเขามีอาการแบบเนี้ยมันจะหมายถึงอะไรเหมือนคนนั่งสมาธิเวลาที่มีอาการสั่นหมายถึงอะไรเวลาที่เห็นแสงสว่างหมายถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้ อืม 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 ครับเข้าใจฮะ
แต่ของเขาเนี่ยอาการแบบนี้มันหมายถึงอะไร
อืมแต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้า
ก็เลยถามว่าอาการแบบนี้ของเธอมันคืออาการอะไร
ครับเออ
อาการอยากเสพสังวาสมันคืออะไร
อืม
แล้วใจพระอาจารย์ตอบยังไงอ่ะ
เออจริงๆจริง
ขนาดพระอาจารย์หลีกเลี่ยงอยู่ว่าเป็นไปทางนาคีแล้ว
ครับถ้าท่านไม่ตอบเลยอาจจะไม่บานปลายแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าสมมุติสุดท้ายนะฮะ ชี้ชัดว่าพระอาจารย์ผิดพระอาจารย์จะดำเนินการยังไงต่อครับ
พระอาจารย์ก็ยอมรับผิดถ้าสมมติว่าพระอาจารย์ผิด
ครับ
ในการเสพเมถุนธรรม คือพระอาจารย์ยอมรับว่าเสียงนั้นเป็นเสียงพระอาจารย์จริง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเสพเมถุนธรรมจะผิดได้ก็คือสังฆาทิเศษแต่ไม่ใช่ปาราชิก
อืมอืมฮะอ่ะอันนี้เป็น
สังฆาทิเศษก็คือโทษในการแสดงอาบัติก็คือเราจะต้องเข้าปริวาสกรรมกักบริเวณ
อืมครับ
แค่นั้น
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวรอดูการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผลเนี่ยจะออกมายังไงนะครับวันนี้ได้รับทราบทุกประเด็นทุกข้อสงสัยจากพระอาจารย์นะครับ
ค่ะ
ครับ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากนะครับ
ครับสาธุเจริญพ
กราบนมั
ร